วันนี้วินมีรถสวยๆ รถดีๆ มาให้ชมอีกแล้วนะ คันนี้เรียกว่าสวยกริบเลย TOYOTA Camry ครับ สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ด้วย มาดูตัวรถกันดีกว่านะครับ ก็กระจังหน้าเนี่ยก็ได้เป็นตัวโครเมียมเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car นะครับผมวันนี้วินมีรถสวยๆ รถดีๆ มาให้ชมอีกแล้วนะคันนี้เรียกว่าสวยกริบเลย ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่ากอไม้แน่นอนนะออกรถเริ่มต้นนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบได้เลยนะครับฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับผมรับประกันตัวรถได้สูงสุดถึง สอง ปี สองหมื่น โลนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ระบบเบรกนะคันนี้ด้านหลังผมเลยนะเป็นเจ้า TOYOTA Camry ครับ สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ด้วยนะครับผมเรียกว่าเป็นตัวที่ก่อนเปลี่ยนโฉมปัจจุบันเลยเป็นปี สิบเจ็ด ช่วงกลางปีเป็นต้นไปนะครับผมนะภายในเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลหรือสีส้มนะครับผมนะเดี๋ยวลองไปดูในตัวรถกันดีกว่านะครับเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับอ่ะลืมนิดนึงราคาคันนี้หลังหักส่วนลดแล้วนะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับผมฟรีดาวน์ได้นะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองนะครับผมนะมาดูตัวรถกันดีกว่านะครับคันนี้นะก็กระจังหน้าเนี่ยก็ได้เป็นตัวโครเมียมเหมือนกันนะครับโฉมภายนอกเนี่ยเรียกว่า เหมือนกับ สองจุดศูนย์ จี เลยไม่ต่างกันนะแต่ล้อแม็กได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light มีมาเรียบร้อยนะไฟตัดหมอกมีมาครบเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ สอง จุดนะมุมซ้ายและมุมขวานะครับผมนี่ก็สวยหล่อตามสไตล์ Camry นะครับผมยางใหม่มากนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับยางดันลอปนะครับล้อขอบ สิบเจ็ด เดิมๆโรงงานนะฮะ แล้วก็นี่ฮะกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาในตัวนะครับมือเปิดประตูเป็นโครเมียมตัวนี้เป็น keyless เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างกันบ้างดีกว่า นี่ นี่ภายในก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้นะแล้วก็ตัดกับสีดำนี่ดูหรูดูสปอร์ตดูดีมากๆนะครับผม แผ่นเพจครับรถคันนี้ผลิตช่วงเดือนเจ็ดนะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็เป็นปลายปีเข้าไปแล้วนะครับผม น็อตหัวประตูนะเดิมๆไม่เคยไขไม่เคยแกะนะฮะ นี่แล้วก็รอยกระดูกงูรอยอาร์ครอบๆคันนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีดัดมีเชื่อมมีตัดต่อแน่นอนนะครับถ้าตรวจพบเจอภายหลังนะเราซื้อซื้อคืนเรียกว่าเต็มราคากันเลยทีเดียวนะครับผมนะ ชึบ อ่า เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง ชึบ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะมีที่เขี่ยบุหรี่นะครับกระจกเป็นออโต้ทุกบานนะตามสไตล์ Camry นะฮะ ชึบ นี่เดิมๆครับผมนะ สวยจริงๆนะครับใครหาเครื่องยนต์ สองพันห้า อยู่นะครับเรามีให้เลือกมีให้ชมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมนั่งภายในให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนี่ความกว้างของเขานะ แอร์เป็นสองตอน legroom headroom นี่ยังเหลืออยู่เยอะเลยนะ เรียกว่าประมาณกำปั้นหนึ่งได้เลยนะครับผมนะ ก็ มีที่วางแขนตรงนี้นะครับใส่แก้วน้ำได้สองใบนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ ตัว ห้องเก็บสัมภาระได้ด้วยนะครับผม ชึบ ไปเดี๋ยวไปดู รอบๆคันกันบ้างดูด้านท้ายกันบ้างนะครับคันนี้ก็แน่นอนครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า จี นะครับหลายคนที่อยากจะใช้รถที่ติดแก๊สแล้วอยากได้เป็น Camry เนี่ยต้องดูตัวนี้ไว้เลยนะเพราะว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ที่เป็นเจนเนี้ยมันจะเป็นเครื่องยนต์แบบ ดี โฟร์ เอส นะหัวฉีดมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมมันจะ ติดแก๊สเนี่ยเรียกว่า สองจุดศูนย์ จี อ่ะติดแล้วไม่ค่อยจบนะเครื่องสะดุดบ้างค่าใช้จ่ายสูงบ้างนะครับผมด้วยระบบหัวฉีดที่มันแปลกกันออกไปนะครับแต่ถ้าเป็น สองจุดห้า จี คันนี้ตัดปัญหาเรื่องนั้นทิ้งไปได้เลยสำหรับสายที่เน้นความคุ้มค่าเน้นใช้งานใช้งานเยอะใช้งานรถเยอะนะครับผมตัวนี้เอาไปติดแก๊สได้นะครับแต่รถไม่เคยติดแก๊สมานะอย่าเข้าใจผิดรถไม่เคยติดแก๊สมาแต่ว่าตัวนี้แนะนำสามารถเอาไปติดแก๊สได้นะครับผมก็ประหยัด มากๆเลยนะครับผม ส่วนฝาท้าย สลักมีปัญหาอาจวันนี้อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูต้องขออภัยจริงๆเดี๋ยวเราจะรีบแก้ไขให้นะครับใครอยากดูเป็นพิเศษก็ โทรมาหลังไมค์มาเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผม ด้านข้างก็นี่ครับสีสวยๆเนียนๆก่อนออกรถเราก็มีขัดเคลือบสีถ่ายมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้นะครับแล้วก็ตรวจเช็คให้มีสมุดรับประกันให้ชัดเจนเลยนะครับผมก็เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะย้ำอีกทีผ่อน หมื่นสามพัน ออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้นะครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับมาด้านในกันบ้างนะครับกระจกออโต้ทุกบาน Memory Seat สองตำแหน่งนะฮะแล้วก็กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นกระจกพับออโต้ด้วยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะมีมาให้เรียบร้อยแล้วรวมถึงคนขับก็จะมีที่ดันหลังด้วยนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่มีแอร์ที่เบาะนะเพราะว่าไม่ใช่ตัวไฮบริดนะฮะผมส่วนออปชันที่จัดมาให้เต็มอยู่แล้วนะครับ Park Sensor Blind Spot Monitor นะครับเตือนรถด้านข้างนะครับ Traction Control มีมาครบกระจกออโต้อย่างที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นนะครับ Engine Start ก็คือปุ่ม Push Start นั่นเองนะครับพวงมาลัย multi สองฝั่งนะตัวนี้ก็ควบคุมด้านหน้าจอฝั่งคนขับนะครับตัวนี้เป็นควบคุมจอกลางนะฮะแล้วก็มี Cruise Control มาให้ด้วยเป็น แง่งๆอยู่นี้นะฮะ กระจก ที่ปัดน้ำฝนออโต้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้มี map card มีจอมีเน อันนี้คือจุดเด่นที่ต่างจาก สองจุดศูนย์ จี อย่างชัดเจนนะครับผม แล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยได้เป็น เจ บี แอล ทั้งเซ็ตทั้งชุดนะครับ เรียกว่าเสียงดีแน่นอนนะฮะ โอเค เปิดออกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มี ยู เอส บี นะครับ หนึ่ง จุด แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง จุดนะฮะ แล้วก็มีรวมถึง power outlet อีกนะครับ ที่วางแก้วสองใบนะครับ ลายไม้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับ เกียร์ถุงเป็น sequential shift เรียบร้อยนะครับ จัดมาเต็มจริงๆ มี memory charge ด้วย นี่ เออไม่ใช่ โทษทีครับ เขาเรียกอะไรนะ
Wireless Charger
wireless charger นะ มี wireless charger มาแล้วด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับ สามารถเปิดปิดได้อย่างนี้เลย ที่ใส่ของช่องกลางก็เรียกว่ากว้างมากๆ แล้วก็นี่เบาะคนขับ เอ้ยเบาะคนนั่งนะครับ สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือปรับจากด้านข้างก็ได้ นี่เรียกว่าสะดวกพร้อมใช้งานนะ ไฟอ่านหนังสือมีมาให้สองจุดนะครับผม ที่ใส่แว่นมีมาครบ ตรงนี้ก็มีไฟนะครับ แต่งหน้า โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันบ้างนะว่ารถสวยรถเดิมจริงไหมนะครับผมนะ นี่ฮะ ลองมารับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะ ตั้งแต่ถ่ายคลิปมาเลยนะครับ ผมสตาร์ทมาตั้งแต่แรกเลยนะครับผมเสียงเครื่องยนต์ก็เดินเรียบนะครับ เดินปกติไม่มีดัง ไม่มีเสียงสิ่งผิดปกติดังเลยนะครับ ดูรอบๆเครื่องนะครับ รอยยานอ่าเขาเรียกว่าอะไรซีลกาวเหมือนเดิม ไม่มีน้ำมันไหลน้ำมันเยิ้มนะ เครื่องดี เกียร์ดี โครงสร้างดี ช่วงล่างดี จบแล้วรถมือสองนะคันนี้พร้อมใช้นะครับผม หัวน็อตไม่เคยไขไม่เคยแกะฝากระโปรงเดิมๆสติ๊กเกอร์มอกหรือสติ๊กเกอร์ต่างๆนะอยู่ครบนะครับผมรอยอาร์คบางจุด หรือรอย marker บางจุดนะยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เลยนะครับผมซุ้มโช้ครอยอาร์คเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับคันนี้นะครับผมฝากกันไว้ด้วยนะครับ สองจุดห้า จี ปี สิบเจ็ด ภายในส้มนะครับผมราคาดีมากๆ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมนะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับผมออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับ Perfect ได้นะครับ ยังไงถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์หรือไลน์เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างเดี๋ยวยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ